พันไม้นานาชนิดจากทวีปเอเชียและบรรยากาศภายในสวน Fruit and Spice สวนทดลองปลูกพืชและผลไม้เมืองร้อน ในเมืองโฮมสเตดทางตอนใต้ของนคร Miami รัฐฟลอริดา เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานเทศกาลวัฒนธรรมแห่งเอเชียที่ชาวชุมชนเอเชียในนคร Miami ร่วมกันจัดขึ้นติดต่อกันทุกปีตลอด 21 ครั้งที่ผ่านมา คณะทำงานของสมาคม Thai แห่งรัฐฟลอริดาตอนใต้มีส่วนสำคัญในการวางแผนจัดงานมหกรรมใหญ่ประจำปีของชาวชุมชนเอเชียในนคร Miami และกำลังอยู่ในช่วงลงพื้นที่ประสานงานและเตรียมการเพื่อจัดงานเทศกาลวัฒนธรรมแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ในช่วงระหว่างวันที่ 3-4 มีนาคมที่จะถึงนี้
In between you don't have to get
นายกสมาคม Thai แห่งรัฐฟลอริดาตอนใต้บอกว่างานเทศกาลวัฒนธรรมแห่งเอเชียคือส่วนสำคัญที่ทำให้ชุมชนชาวเอเชีย
maybe
ที่แม้จะมีจำนวนไม่มากนักในรัฐฟลอริดามีพื้นที่ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อต่อรองเชิงสังคมและการเมืองในฐานะกลุ่มชาวเอเชียที่เป็นชนกลุ่มน้อยในสหรัฐ
ในฟลอริดาเนี่ย คนเอเชียทั้งหมดในฟลอริดาแค่ 3% เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกของแต่ละคนแต่ละคนเพราะทุกคนก็มีสมาคมมีวัด แล้วเราอยู่ของเราเองเนี่ยนะเราจะไม่มีปากเสียงเลย รวมกันทั้งหมดเรายังแค่ 3% เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีพวกกลุ่มคนเอเชียเขาก็บอกว่าเราเนี่ยนะมารวมกันดีกว่า ยิ่งมารวมกันมันทำให้เราเสียงเราใหญ่ขึ้น เพื่อเราจะได้ต่อรองกันนักการเมืองได้โอเคก็ดี เสร็จแล้วเราก็ถือว่าเราก็พยายามที่จะหาว่าเราจะจัดงานอะไรสักอย่างที่รวมพวกเรากันได้ แล้วก็เราคิดกันมาว่าทำงานไอ้ Asian Festival เนี่ยมันสามารถที่รวมกันได้มีทั้งอาหารทั้งการแสดงแล้วเราก็จะได้ให้คนใน community เนี่ยได้รู้จักเราได้เรียนรู้แล้วเราเองเราก็รู้จักซึ่งกันและกัน เพราะว่าเราก็อยู่กันคนละกลุ่ม อันนั้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ครั้งแรกที่เราทำก็คือปี 1991
ขณะเดียวกันการจัดงาน Asian Culture Festival ยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลายทั้งในชุมชนชาวเอเชียด้วยกันเองหรือการจะมีส่วนร่วมกับชุมชนชาวอเมริกันในเขตนคร Miami
Yeah, the festival is a great cultural exchange. And even now for a lot of Americans, they don't have a lot of Asian contact outside of <laughs> restaurants. I mean, we all do that.
But I like it because it's a chance for people to walk up and talk to the monk from the temple, or the Bangladesh guy in his food stand cooking away. You can go talk to him, and it's a nice chance for people to interface. And there's been another thing that we didn't expect was in the Asian community, it's a chance for a lot of American-born Asian children to see that their culture is valuable to people, and to nurture it and to take the dance lessons. And it's a very nice thing. It's been very positive all the way around. Yeah, it's a chance for all the separate communities to show what they do and be proud of what they do and who they are. And it's good to be an American, but you don't want to lose your heritage either. So.
คุณภาพของงานที่เราจัดเนี่ยอาหารการกินของเอเชียมีเยอะ คนก็ชอบอยู่แล้ว แล้วก็การแสดงเนี่ยเรามีการแสดงของประเทศใหญ่ๆของในเอเชียจะของเป็นจีน ญี่ปุ่น อินเดีย บังกลาเทศมีหมดของ Thai เราเนี่ยคนก็มาชอบ เพราะฉะนั้นคนมาเนี่ยนะปกติคนไปงานเนี่ยนะไปแล้วก็กลับ แต่คนเนี่ยนะจะมาตั้งแต่เช้าอยู่กระทั่งถึงเย็นเลย
งาน Asian Culture Festival ได้รับความร่วมมือจากชุมชนชาวเอเชียหลากหลายเชื้อชาติ อย่างน้อย 21 เชื้อชาติ เดินทางมาร่วมกันเปิดซุ้มการแสดงวัฒนธรรม วิถีชีวิต อาหารการกิน เช่นเดียวกับการแสดงนาฏศิลป์ การสาธิตการเล่นกีฬาพื้นบ้านของแต่ละวัฒนธรรม รวมทั้งศิลปะป้องกันตัวแบบดั้งเดิมของแต่ละชาติ ให้ชาวฟลอริดาได้สัมผัส จนเปรียบเสมือนการย่อทวีปเอเชียเกือบทั้งทวีปมาไว้ในแผ่นดินอเมริกา และจะมีขึ้นอีกครั้งในสุดสัปดาห์วันที่ 3-4 มีนาคมนี้ที่สวน Fruit and Spice เมืองโฮมสเตดทางตอนใต้ของนคร Miami ครับ พินิจการตุลาชม VOA ภาคภาษา Thai กรุงวอชิงตันครับ